สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักครับวันนี้พบกัน วันศุกร์ที่2 เมษายนวันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์วันศุกร์ใน สัปดาห์มหาทรมานศักดิ์สิทธิ์วันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์นะครับที่เราทราบกันอยู่วันนี้อย่าลืมนะครับมีการจำศีลอดอาหารซึ่งปีหนึ่งเรามี2ครั้งใช่ไหมวันพุธรับเท่าเมื่อต้นเริ่มต้นมหาพรต และเป็นวันนี้วันหนึ่งที่เราจะ ถือศีลอดอาหารจำศีลอดอาหารนั่นเองวันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นวันที่เรา ระลึกนึกถึงการสิ้นพระชนรับทรมานมหาทรมานและการสิ้นพระชนของพระเยซูเจ้านะครับ พิธีกรรมวันนี้ไม่มีมิสานะไม่มีมิสาเพราะได้บอกไปแล้วว่ามิสา เริ่ม ตั้งแต่เมื่อวานนี้วันพฤหัสที่ Last Supper เนี่ยที่มิสาอาหารค่ำครั้งสุดท้ายแล้วก็จะสืบทอดสืบต่อเนื่องไปจน มิสา การรับเสด็จ การกลับเป็นขึ้นมา ของพระเยซูเจ้าในวันที่พระองค์จะเสด็จกลับเป็นขึ้นมาคือในค่ำวันเสาร์นั่นอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ไม่มีมิสาเมื่อวานจำได้ที่พ่อบอกพิธีกรรมเราจบลงด้วย พระสงฆ์เชิญศีลไปอยู่ที่พักศีลแล้วเราก็ไปเฝ้าศีลกันไปภาวนาไป รำพึงถึง ชีวิตของพระเยซูเจ้าถึงความรักของพระองค์ที่เราทำไปแล้วเมื่อวานนี้แล้ววันนี้ตอนเช้าเนี่ยก็มีหลายๆคนหลายๆส่วนใหญ่ก็มีเวลาก็จะไปที่วัดแล้วก็ไปเฝ้าศีลต่อนะครับเฝ้าศีลต่อก็เป็นอย่างนั้นก็ทำได้นะครับ เสร็จแล้ว วันนี้พิธีกรรม จะเป็นพิธีการระลึกถึงพระมหาทรมานของพระเยซูมีการ อ่านมหาทรมานของพระเยซูพระวาจาในภาคพระมหาทรมานซึ่งจะติดตามกันจะเกิดขึ้นในปกติแล้วก็จะเป็นภาคบ่ายของ วันนี้นะครับจะมีการเดินรูปด้วยมีการเดินรูป14ภาคระลึกถึงมาคาศักดิ์สิทธิ์นั่นคือมหาทรมานระลึกถึงแล้วก็ในเวลาเดียวกันก็จะมีการอ่านมหาทรมาน ตามจากนั้นแล้วก็จะเป็นเรื่องราวของการ นมัสการกางเขนซึ่งเป็นที่ที่พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงถูกประหารบนกางเขนนั้นนะครับซึ่งเราก็ทราบแล้วนะครับเพราะนั้นพิธีกรรมวันนี้อย่าลืมว่าพระศาสนจักรกำหนดให้เราจำศีล อดอาหารนะก็พูดสักนิดหนึ่งการจำศีลอดอาหารก็คือ ทานอาหาร ได้อิ่มนะมื้อเดียวนะครับทานอาหารอิ่มมื้อเดียวแล้วก็ที่เหลือก็มาไม่ต้องทานอะไรตลอดทั้งวันนะทานนิดๆหน่อยๆมื้ออื่นๆนะครับแต่ว่าอิ่มมื้อเดียวนะตามหลักเป็นอย่างนั้นนี่คือหลักนี่คือกฎเกณฑ์ อดอาหารก็คือ อดเนื้อสัตว์บกต่างๆนะครับอันนี้สำคัญนะอดเนื้อคืออดเนื้อสัตว์บกต่างๆหมูไก่ เนื้อวัวเนื้อควายเนื้ออะไรที่เป็นเนื้อสัตว์บกเนี่ยห้ามรับประทานนะรับประทานอาหารจะเป็นเนื้อปลาเนื้อ กุ้งหอยอะไรต่างๆก็ทานได้นะเขาว่าอย่างนั้นนะครับนี่เป็นข้อกำหนดอย่าลืมว่าข้อกำหนดต่างๆเหล่านี้พระศาสนาจักรกำหนดขึ้นนะครับในว่าพ่อคิดว่า เขากำหนดอย่างนี้เพื่อมีจิตอารมณ์นะให้เรามีจิตอารมณ์ของการเจริญชีวิตรู้จักที่จะบังคับตนเองที่จะมีส่วนในมหาทรมานของพระเยซูนั่นเองนะ ไม่ใช่ต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์เป๊ะๆเลยเนี่ยบางคนบอกว่าอิ่มได้มื้อเดียวก็เลยเอาอิ่มมื้อเดียวจริงๆ ปกติตอนเช้า กินกาแฟกินขนมปังกินข้าวจานหนึ่งวันนี้ไม่เป็นไรกินกาแฟขนมปังพอข้าวไม่กินอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่คือรู้จักทำพลีกรรมรู้จักที่จะ บังคับแล้วก็รู้จักที่จะทรมานตัวเองด้วยนะอ้าวกลางวันก็กินเต็มที่เลยกินเต็มที่ตอนเย็นก็เอาเหมือนกันเคยกิน2จานก็กินจานเดียวอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เรื่องการวัดการตวงแต่เรื่องของ จิตใจเรื่องของชีวิตเรื่องของตัวเราแต่ละคนที่จะต้องทำให้ชีวิตของตัวเรานั้น มีความ เป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูในมหาทรมานของพระองค์นะครับนี่คือสิ่งสำคัญนะสิ่งสำคัญ แล้วก็บอกให้อดเนื้ออีกอดเนื้อสัตว์โอ้ดีเลยอดเนื้อสัตว์ฉันเลยไป เตรียมอาหารมื้อเที่ยงอย่างดีเลยว่าอิ่มมื้อเดียวใช่ไหมไปตลาดไปร้านซื้อกุ้งมาซื้อ ปลาบึกซื้อ หอยซื้ออาหารทะเลมาเตรียมเลยเตรียมอย่างดีอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่นะครับคือ อาหารนั้นก็กินเพื่ออยู่แหละเพราะว่าคือให้กินเพื่ออยู่ไม่ต้องไปสรรหาไปอะไรต่างๆหรือบางคนเขาไม่กินเลยก็ได้เขาอดเลยก็ได้นะการมีส่วนร่วมในมหาทรมานของพระเยซูคือการบังคับตนเองนั่นเองในความอยากในความหิวอะไรต่างๆนะเพื่อมีส่วน ในภายนอกที่เห็นได้นะในชีวิตของเราเป็นอย่างนี้นะครับนี่คือวันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์และในวันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์นี้เอง บอกแล้วตะกี้จะมีพิธีส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ่ายๆไปเดินเรื่องสีภาพแล้วก็มีการ อ่านพระมหาทรมานจะมีบทอ่านยาวนะมีบทอ่านหลายบทมีบทอ่าน โต้ตอบกันแล้วก็แล้วแต่วัดที่จะจัดนะครับแล้วก็บางแห่งก็มีการฉาย ภาพยนตร์ฉายประวัติพระเยซูเจ้าในมหาทรมานของพระองค์ก็แล้วแต่ที่จะ ส่งเสริมจิตศรัทธาให้เรานั้นได้รู้สึกว่าตัวเองนั้น เฉลิมฉลองการมีส่วนกับพระองค์ด้วยการเอาตัวเข้าไปในบรรยากาศแห่งชีวิตมหาทรมานของพระองค์จริงๆนะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและพี่น้องมีอีกประเด็นหนึ่ง ในช่วงมหาพรตที่ผ่านมาเราได้รับการเชื้อเชิญจากทางวัดพระศาสนาจักรให้เรารู้จักอดออมใช่ไหมอดออม ทรัพย์สิน เงินนั่นแหละเพื่อจะได้รวบรวมแล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นคนยากคนจนเนี่ยจะส่งไปช่วย ที่อื่นช่วยพี่น้องยากจนส่งไปสภาสังฆราชส่งไปทาง กรุงโรมอะไรกันแล้วแต่นั่นคือ หน้าที่ของเรานะครับ และ เงินถุงทานในวันนี้ในขณะที่เราไปนมัสการกางเขนเนี่ยเราพูดภาษาชาวบ้านบอกไปจูบกางเขนเนี่ยเงินจูบกางเขนเงินนมัสการกางเขนทั้งหมดเนี่ยนะพระศาสนจักรก็ขอร้องให้ทั่วโลกเลยรวบรวมกันนะครับเก็บรวบรวมทั้งหมดเลยจะมากจะน้อยจะอะไรก็แล้วแต่ นำส่งไปพระศาสนจักรส่วนกลางคือที่กรุงโรมเพื่อส่งไปบำรุงแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์แผ่นดินศักดิ์สิทธิ์คือที่กรุงเยรูซาเล็มที่มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ มี ผู้ไปแสวงบุญเยอะแยะเลยเนี่ยนะครับก็จะไปบำรุงแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์เงินสำหรับการนมัสการกางเขนทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง วันนี้เรามีเจตนาหลายสิ่งหลายอย่างคือสำคัญคือ ร่วมส่วนในมหาทรมานของพระเยซูในการสิ้นพระชนม์ของพระองค์ด้วยชีวิตของเราด้วยกิจการของเราจริงๆนะรู้จักบังคับตัวเองจำศีลอดอาหาร รู้จักบังคับตนเองที่จะไม่โมโหไม่โกรธไม่ทำผิดไม่ทำบาปอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องคิดคำนึงนะครับและ เมื่อ มีพิธีนมัสการกางเขนแล้วเอากางเขนมาให้เรานมัสการเสร็จแล้วก็จะมีพิธี แจกศีลมหาสนิทเหมือนกันนะให้เรารับศีลมหาสนิทได้เหมือนกันศีลมหาสนิทซึ่งเสกไว้ตั้งแต่เมื่อวาน เสกไว้ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยเสกเผื่อไว้เพราะวันนี้เราจะเสกศีลไม่ได้ไม่ใช่มีมิสาใช่ไหมเพราะฉะนั้นจะมีเสกแล้วก็เก็บศีลมหาสนิทนั้นเพื่อจะได้แจกให้กับวันนี้โดยเริ่มตั้งแต่บทข้าแต่พระบิดาอะไรแล้วก็แจกศีลปกติแล้วเช่นกันก็จะจบพิธีด้วยการเงียบๆเพราะเราถือว่าพระเยซูสิ้นพระชนม์แล้วพวกเราก็อยู่ใน ความเงียบสงบใน หลายแห่งในบางที่ก็จะไม่มีการ ตีระฆังเลยใช้เกราะแทนสมัยโบราณเป็นอย่างนั้นแต่สมัยนี้ก็มันก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะครับก็เป็นอย่างนี้แล้วก็จบไปเงียบๆมันก็จะกลับบ้านไปเพื่อรอเพื่อเฝ้ารออะไรเฝ้ารอการเสด็จกลับเป็นขึ้นมาของพระเยซูเจ้าในค่ำคืนวัน พรุ่งนี้คือวันเสาร์ศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่จะมีพิธีกรรมที่เราจะร่วมกันประพฤติและปฏิบัตินะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องขอเชิญชวนทุกคนเลยนะครับเราเริ่มมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ววันนี้แล้วก็อย่าลืมที่จะเริ่มร่วมกันในวันพรุ่งนี้อีกแต่ละวัดมีมิสามีพิธีกี่โมงก็ว่าไปพรุ่งนี้จะมีมิสานะครับมีมิสาค่ำๆเพราะว่าถือว่าเป็นวันอาทิตย์ละวันที่3นะนั่นถึงเรียกว่าตรีวารปัสกาเนี่ยนะครับเพราะนั้นขอพระเยซูเจ้าผู้ทรงทรมานและสิ้นพระชนม์นั้น ให้เราเข้มแข็งมั่นคงและเรา ระลึกนึกถึงสำนึกเสมอในความต่ำต้อยของตัวเองในความ บาปผิดต่างๆขอพระองค์ทรงกอบกู้เราไถ่บาปเราด้วยความเมตตาและความรักเราจะเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์อย่างแท้จริง ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ